โอเคครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลง mod กันนะครับ แอปที่ผมใช้จัดการไฟล์ก็เป็นแอปนี้นะตามชื่อเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องไปโหลดไฟล์ mod ก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ก็ใส่ลิงก์ mod ที่ผมทิ้งไว้ในเมนต์นะครับ ถ้าเราคัดลอกมาจากในเมนต์ให้เราลบไอ้นี้ก่อนนะครับ ให้มันเหลือแค่ HTTP นะครับ แล้วก็ให้เรากด search หาเลยนะครับ มันก็จะเห็นหน้านี้นะฮะ ให้เรากดโหลดเลยนะครับ ซึ่งผมโหลดไว้แล้วนะครับ จากนั้นพอเราโหลดเสร็จเราก็ออกให้เราเข้าไปที่แอปตัวจัดการไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ที่มีขึ้นชื่อว่า map เรากดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเรากดเข้าไปอีกนะครับ กดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ กดเข้าไปให้มันขึ้นชื่อว่าไฟล์นะครับ แล้วจากนี้ให้ทำตามผมเลยนะครับ โอเค มันจะมี2ไฟล์นะครับ จากตรงนี้ไฟล์ mod กับไฟล์เกมมันจะเหมือนกันนะครับ ให้เราจำชื่อไว้นะครับ แล้วเราจะเข้าไปที่ไฟล์แรกก่อนนะครับ ไฟล์ extra นะครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้าไปเราก็ต้องจำชื่อไฟล์เลยนะครับ exit bundle นะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปมันก็จะเจอเป็นไฟล์2ไฟล์นี้นะครับ ซึ่งให้เรากดคัดลอกไว้เลยนะครับ คัดลอกเสร็จแล้วเราก็ออกเลยนะครับ ให้มันอยู่หน้านี้นะครับ พอเรากดออกมาอยู่หน้านี้ให้เรากดไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ไฟล์ที่ชื่อ Android นะครับ แล้วก็ Data นะครับ แล้วก็ให้เราหาเกม rov นะครับ กดเข้าไปเลย จากตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าเหมือนที่เราเข้าไฟล์ mod เลยนะครับ เข้าที่ไฟล์แล้วก็หาที่ไฟล์ที่มีชื่อว่า extra นะครับ แล้วก็ exit bundle นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอเข้าถึงหน้านี้ไฟล์มันก็จะเหมือนไฟล์ที่เราคัดลอกมาเลยนะครับ แล้วก็กดวางเลยนะครับ กดวางตรงนี้ ผสมภาษานะครับ แล้วก็เขียนทับนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ จากนั้นเราก็กดออกนะครับ กดออกให้หมด แล้วก็เข้าที่ดาวน์โหลดเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ไฟล์ mod นะครับ กดเข้าไป กดเข้าไฟล์ แล้วก็เข้ามาในขั้นตอนที่2แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราจำชื่อไฟล์ไว้นะครับ resources นะครับ ให้เรากดเข้าไปแล้วก็เจอไฟล์นี้แล้วก็กดเข้าไปอีก ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ คัดลอกไฟล์ไว้แล้วก็กดออก ให้เราเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่จัดการไว้แล้วก็ Android Data Game rov นะครับ แล้วก็ไฟล์ หาไฟล์ที่ชื่อเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ resources นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปเลย ก็กดเข้าไปอีก แล้วก็ exit button นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดวางเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิม เขียนทับ ผสมผสานเกมทับเลยนะครับ โอเคแค่นี้เลยนะครับ พอเสร็จอะไรเรียบร้อยก็เราก็ลองเข้าเกมดูเลยนะครับ